สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินแปลงเล็ก ติดถนนหลวงเส้น 107 เชียงใหม่ฝางนะคะ แปลงนี้ตอนนี้ราคาพิเศษเฉพาะปี 2564 นี้เท่านั้นค่ะ เนื้อที่เป็นโฉนด 170 ตารางวานะคะ ขายด่วนยกแปลงเพียง 3.5 ล้านค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะ แปลงที่ติดถนนหลวงเส้นนี้จะตกประมาณตารางวาละ 35,000 แต่แปลงนี้ต้องการขายด่วนนะคะ แปลงนี้จะเหลือราคาเพียงตกวาละ 20,000 สำหรับการเดินทางนะคะ มาจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง 20 กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 30 กิโล ขับเลยทางเข้าม.ราชภัฏเชียงใหม่สาขาแม่ริมมาเพียง 500 เมตรค่ะ อยู่ฝั่งขาออกเมืองนะคะ ฝั่งเดียวกับราชภัฏเลย ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ แปลงนี้นะคะเหมาะสำหรับ ทำร้านค้าค่ะ ทำร้านคาเฟ่เล็กๆได้นะคะ ทำร้านอาหารได้ ลักษณะที่ดินนะคะ ด้านขนาดที่ดินจะกว้างด้านหน้าติดถนน 10 เมตรค่ะ ลึกลงไป 60 เมตร ตั้งแต่ขอบเพิงหมาแหงนตัวนี้นะคะ ถึงตรงสะพานข้ามคลองเนี่ยค่ะ ที่ดินเป็นผืนผ้ายาวแบบนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 170 ตารางวา ตรงนี้จะเป็นหมุดโฉนดตรงเริ่มตรงหน้าที่ดินนะคะ แล้วก็ตรงลงไป แปลงนี้สวยนะคะ แล้วก็ราคาถูกหายากค่ะ อันนี้เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ ราคาพิเศษนี้ 170 ตารางวาเพียง 3.5 ล้าน ติดถนนใหญ่เลย ทำสัญญาเฉพาะภายในปีนี้เท่านั้นค่ะ ที่ตั้งนะคะอยู่ในตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ด้านหน้าติดถนนหลวงนะคะ แล้วก็ด้านหลังสุดแปลง เดี๋ยวจะพาไปชม จะติดเป็นถนนซอยค่ะ กว้าง 3 เมตร สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ